สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี น้องเบนแหนแดงอุดร เอฟ ซี คุณแม่ไรแม่เฒ่าฝรั่งบ้านน้องแหลมอีเลียนแล้วก็ เอฟ ซี น้องวันดีนะคะ น้องวันดี สาวเสียงดีแห่งเมืองอุดรนะคะ จ้ะคุณแม่เฮ็ดอันสวนมึงเนี่ยเฮ็ดคนเดียว หาหกไร่นี่แหละจ้ะอันนี้ป้ามะเขือ ป้ามะเขือ มึงเนี่ยจ้ะดกแห้งดกอีหลีเด้ขั้นขั้นแม่นว่า อันมันบ่บังใบมันบ่บังนี่ก็สิเห็นแต่หน่วยมันนะคะ หน่วยหลายแห้งเด้อทุกคนพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหน่วยเต็มอยู่ นี่มะเขือมะเขือพุ่นน่ะแต่ต้นน้อยๆเตี้ยๆนี่ก็พุ่นน่ะ มึงเนี่ยมะเขือพุ่นน่ะ มึงเนี่ยมะเขือมะเขือ มะเขือดกอีหลีจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเสียเดี๋ยวให้ลูกน้องมาให้ลูกน้องมาเก็บ ลูกน้องกุ้ง จ้ะ ผมกำลังเก็บผัก แม่กำลังเก็บผักไปส่งนะจ้ะเด้อ นี่จ้ะ กะเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้า อืม รายได้บ่ได้หลายทอเพิ่นที่เพิ่นว่าเฮ็ดอันหนึ่งไร่หนึ่งแสนดอกจ้ะอันนี้เฮ็ดบักหลายไร่หนึ่งก็ยังบ่ให้ได้เดือนละแสนอยู่นะจ้ะนี่ เฮ็ดอยู่พอส่ำนี้จ้ะเฮ็ดตั้งแต่หันได้แจ้งจนเฮ็ดว่าดึกจนฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะยังบ่ได้เดือนละแสนนำเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ นี่ค่ะเฮ็ดอยู่จั่งซี้ยายเฮ็ดคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ปลูกทั้งผัก ผักอายุสั้นแม่เพิ่นจะแบบว่าวางแผนไว้นะคะเนาะเฮ็ดผักทั้งอายุสั้น แล้วก็อายุแบบช่วงกลาง แล้วก็อายุไอไอผักพืชระยะยาวอ่าปลูกพืชระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะคะ อ่าเว้าบ่ถูกเนาะ เกษตรยังเว้าบ่ถูกเขาสิว่า อาจารย์แม่กำลังเด็ดผักไปส่งนะอาจารย์นี่บ่ได้ไปเล่ขายนะคะส่งเพิ่นส่งแม่ค้านะคะ ตลาด นี่เพิ่นเอานะคะ รับบ่อั้นนะจ๊ะ คันเพื่อนเพื่อนเพิ่นที่ว่าเพิ่นมีเพิ่นถามว่าเฮาปลูกแล้วเฮาไปส่งไสแม่แม่แนะนำเพิ่นแหน่ว่าเฮาปลูกแล้วเฮาสิไปส่งไสเฮาสิไปขายไสแม่ล่ะบ่แม่นว่าไปส่งไสเอาไปขายไสปลูกแล้วแล้วน่ะ มีคนถามหลายว่า ปลูกแล้วแล้วเอาไปขายไสเอาแม่บอกดู
อ๋อปลูกให้มันให้มันได้สักก้อนจ้า มันได้สักก้อนปลูกให้มันได้ก่อนค่ะ ตลาดตามมาที่หลังนะจ้าเด้อ ตลาดน่ะมันยากแต่ว่าให้ปลูกได้สักก้อน
ก็คือคือจังเบนจังซี่เบนปลูกผักแล้วเบนก็เลยว่ามันมันหลายเนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงผักมันบ่เบนก็เลยไปหาแม่ค้าอยู่ตลาดนัดเนาะจ้ะ บัดนี้พอเพิ่นเห็นผักเฮาซุมแม่ค้าที่ขายผักในตลาดนัดมันมีหลายเจ้าเนาะมีมีเป็นสิบสิบกว่าเจ้านะจ้ะเพิ่นเห็นว่าอั่น อันเจ้านี่ เอาผักงามมาเพิ่นก็สิถามกันว่าเจ้าไปเอามาแต่ไส ยายจะไปเอาผักมาแต่ไสคืองามแท้ผู้ใดมาส่งเจ้าเพิ่นเห็นเฮาไปส่งสินะจ้ะเพิ่นก็เห็นว่าเฮาหิ้วไปส่งเพิ่นก็ถามว่าเจ้าไปรับผักอันผู้ใดมาผู้ใดมาส่งเจ้ายายเขาก็สิถามกันบัดนี้ก็เพิ่นก็สิบอกเบอร์โทรเบอร์หยังนะคะแล้วที่นี่ก็ แม่ค้าก็สิตามมาเลยจ้าบานนี้ จากเฮาลองไปส่งถามส่งเจ้าเดียวนี่นะจ๊ะก็หลายๆเจ้าก็สิตามมานะคะนี่ เพราะว่าบางช่วงนะคะเฮาก็ผักเฮาออกหลายเฮาก็ขายบ่ทันเฮาก็ไปส่งเพิ่นจังซี่นะคะเนาะ
นี่มัน
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือบ่มี
ตรงประจำก็มีอยู่
บ่มีว่าบ่ทันนะคะแต่ว่าแม่เพิ่นจะมีเจ้าประจำของเพิ่นอยู่แล้วคือในหมู่บ้านในชุมชนเฮานี่นะคะเพิ่นก็รับตลอดนะคะพวกผักพอผักบ้านเนาะขายดีขายดีนะจ๊ะขายดีจนแบบว่า บางมื้อยายไล่จนแบบเมื่อย เมื่อยจนแบบว่ามื้อนี้แม่แม่บ่เก็บผักส่งเด้อลูกว่าซั่นเด้เพิ่นว่า แม่เมื่อยอ่ะโทรมานะจ๊ะเนาะโทรมาแม่เอาผักมาขายดีหมดแล้วว่าซั่นไปวางบ่ทันให้พอสิบนาทีแม่หมดแล้วได้ผักแม่น่ะเอามาส่งหนูอีกได้บ่นะจ๊ะ ซุมอยู่ตลาดนัดคือกันเอาไปแล้วเดี๋ยวโทรมานะคะไปหอดตลาดวางของลงปุ๊บนะคะของผักหมดโทรมาแม่มีให้หนูอีกบ่ผักนะเอามาส่งหนูแน่ตัดมาส่งหนูแน่ได้บ่แม่ เอาเท่าใดก็ได้บางคนนะคะกะบ่มีนะจ๊ะกะมันก็ออกจังซี่ล่ะจ้ะก็ออกออกเป็นมือๆไปแต่ว่ามื้อนี้สิได้หลายร้อยมันว่าแม่
หลายร้อยดอกมันนี่
มื้อนี้ได้หลายนะคะนี่แม่เราก็เก็บคนเดียวนะคะถ้าเป็นส่งแม่ค้าตลาดนัดก็คือบ่เกินบ่ายโมงสี่นะค่ะบ่เกินบ่ายโมงเพิ่น
แปดร้อย ค่ะ
ถ้าถ้าส่งตลาดนัดนี่เพิ่นเพิ่นสิบ่ให้เฮามัดให้นะคะเพิ่นสิให้เฮากำกำไปว่าเฮาขายจักกำร้อยจังซี่เนาะให้กำไปเดี๋ยวเขาสิไปมัดเองแต่ว่าเฮาส่งในอันหมู่บ้านนี่เฮาต้องมัดไปให้เพิ่นนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นไปฮอดเพิ่นก็สิวางขายเลยเด้อจ้ะ ก็เพิ่นเพิ่นรับทั้งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเนาะแม่เนาะในบ้านเฮาน่ะ
เมื่อว่า
ในบ้านเฮาสิรับทั้งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะจ๊ะตลาดนัดน่ะเพิ่นก็สิเอายามยามมื้อแลงไปขายนัดแล้วเขาก็สิสั่งเผื่อไว้เพราะว่าเพิ่นน่ะออกทั้งตลาดนัดเช้าตลาดนัดแลงนะจ๊ะซุ้มซุ้มขายตลาดนัดเนาะมันก็สิแบบว่าสั่งเพื่อ นี่จ้ะผักกาดดอกกำลังไว้ทะลวกแซ่บๆเนาะจ้ะนี่ จ้ะประมาณนี้นะคะ
โอ้เห็นผักแล้วก็มีความสุขพี่น้อง
เห็นผักแล้วก็มีความสุขจ้ะ
บ่เมื่อยเด้นี่ ถ้าบ่เมื่อยมันขายดีกับบ่เมื่อยมันเห็นผักก็งามเนี่ย
อันนี้อันนี้กวางตุ้งนะคะกวางตุ้งเขียวว่าแม่นกวางตุ้งขาวนะจ๊ะมันจะมีกวางตุ้งเขียวกับกวางตุ้งขาวนะคะอันนี้ของกวางตุ้งเขียวเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งดอกแล้วจ้ะกับบ้านเฮากับผักกาดดอกเนาะผักกาดจอนนะแต่แต่แต่ท้องถิ่นที่เอิ้นกันนะจ๊ะ นี่ ก็นี่แหละค่ะมีแต่คุณแม่เฮ็ดเนาะเบนกะเฮ็ดผักไฮโดกับแหนแดงนะจ๊ะผักไฮโดรโปนิก เบนถนัดทางนั้นเนาะ อันคุณแม่เพิ่นก็ถนัดทางนี้นะคะแต่ว่าเบนเบนว่าการปลูกพวกนี้มันเหมาะสมกับลงดินมากกว่านะคะเพราะมันปลูกหลายๆ อ่ามันปลูกผักไฮโดรโปนิกบ่ได้นะคะมันบ่กุ้มนะจ๊ะ
ว่าหยัง
จ้ะ นี่ เพิ่นแม่เพิ่นก็เฮ็ดเองนะจ้ะนี่ ระบบ น้ำนะคะแล่นน้ำแล่นหยังแม่เฮ็ดเองหมดนะจ๊ะ ระบบน้ำแม่เฮ็ดเอาเองต่อสปงสปริงเกอร์สปริงเกอร์นี่แม่เฮ็ดเอาเองหมดเลยค่ะต่อท่อต่อหยังนี่วาล์วเวอร์บอลวาล์วเฮ็ดเอาเองหมดนะคะพุ่นเพิ่นปลูกไว้นะคะ นี่ก็พวกผักพวกนี้อายุสั้นนะคะพืชพวกนี้สั้นเนาะแล้วก็มีกลางก็คือมีพวกพวกหมักแตง หมักแตง ข้าวโพดเนาะจ้ะหมักแตงข้าวโพดแม่เพิ่นบ่ปลูกหมักถั่วเพราะว่าเพิ่นบ่มักเฮ็ดข้างเนาะจ้ะเพิ่นก็บ่บ่ปลูกหมักถั่ว เพิ่นก็เฮ็ดข้าวโพดเนาะจ้ะจักหน่อยเฮาก็หาข้าวโพดข้าวโพดก็ต้มขายแล้วก็มีแม่ค้ามารับเอาไปต้มขายแล้วก็มีแบบส่งออนไลน์นะจ้ะอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็สิสั่งไปเพราะว่าปีกายเพิ่นเคยสั่งแล้วมันแซ่บนะคะส่งมาให้เพิ่นเพิ่นได้ต้มได้แซ่บนะคะเพิ่นก็อัน pre-order ไว้นะคะลูกค้าเนี่ย pre-order ไว้หลายแล้วอันป่าข้าวโพดจักสิยังไว้ถ้าขายอันหน้าฟาร์มบ่นะคะส่วนมากก็สิเป็นแต่ว่าลูกค้า pre-order ไว้นะคะเพราะว่าปีนี้บ่ได้ปลูกหลายเด้อจ้ะเพราะว่าแม่เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวเนาะเพิ่นเฮ็ดคนเดียวเพิ่นเฮ็ดทั้งผักเฮ็ดทั้งข้าวโพดนะจ้ะพุ่นทางพุ่นก็จะเป็นมะเขือ มะเขือเปราะนะจ้ะ ทั้งคู่ นี่ ก็เลี้ยงบักหอยหลายอย่างนะจ๊ะก็ทั้งเฮ็ดบักหอยเชอรี่สีทองแหนแดงนะจ๊ะเนาะเฮ็ดหลายอย่างเลี้ยงพืชน้ำนะคะ ผักอีโจก ผักตบชวาผักปอดนะคะผักบุ้งนะคะ ขนาดผักบุ้งหน้าเครือผักบุ้งหน้าก็มีลูกค้ามาซื้อนะคะเอาไปปลูกเพราะว่าบางหม่องก็บ่มีนะคะเฮาปลูกไว้แล้วเฮาก็เอาไว้ถ้าไปขาย นี่จ้ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบักแตงนะคะอันนี้เป็นบักแตงอัน บักแตงยังก็แม่บักแตงกวาบ่ นี่ บักแตงนะคะอีกบ่กี่มื้อก็ได้เก็บนะคะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นอายุสั้นนะคะมันสามสิบกว่ามื้อก็จะเป็นหมากให้กินแล้วนะจ๊ะบักแตงแม่เพิ่นซื้อมาปลูกกระป๋องหนึงเนาะ บักแตงนี่จ้ะนี่แปลงผักคุณแม่นะคะ มันเฮ็ดคนเดียวเนาะอันนี้ก็จะมีขึ้นฉ่ายมีกวางตุ้งเพิ่นหว่านมาอีกผักชีลาวนะคะแล้วก็มีคะน้าเห็ดหอม มีผักซี่นะคะ มันก็หว่านหว่านไว้เนาะนี่เป็นผ้าย่างไปเบิ้ง อันนี้ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายขึ้นแล้วนะคะขึ้นฉ่ายซื้อมากระป๋องเดียวนะคะกระป๋องละเจ็ดสิบบาทเป็นทั้งเอาไปหยอดปลูกในไฮโดรโปนิกทั้งแม่เอามาวานนะคะนี่เอามาวานในนั้นบักง่ายเลยเด้อจ้ะ คุ้มแห้งนะจ้ะเนาะ นี่อันนี้ขึ้นฉ่ายหมดเลยเด้อจ้ะเงี้ยวๆนี่ ยายปลูกขึ้นฉ่ายนะคะอันนี้ก็มักแตง นี่เด้อจ้ะ ลูกข่อยหั่นให้หายเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนั่นขนาดเห็ดหอมนะจ๊ะก็คือทิมช่วงระยะห่างกันเนี่ยจักหน่อยนะคะเพราะว่าเก็บซุ้มนี่เมดซุ้มนี่ก็สิพอดีเก็บต่อนะคะอันนี้ผักชีแล้วจ้ะผักชีหอม อันนี้ก็กวางตุ้งจ้ะนี่อันนี้ก็กวางตุ้งนะคะก็คือวานวานห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ผักชีลาวจ้ะอันนี้คะน้าเห็ดหอมนะคะชุดนี้งามมากนะคะแม่ก็ซื้อมากระป๋องหนึ่งกระป๋องละเจ็ดสิบบาทนะไม่ซื้อซองซื้อเป็นกระป๋องเลยนะคะซื้อมาหว่านถ้าเราปลูกเยอะๆเนาะถ้าเราจะปลูกกินในครัวเรือนก็ปลูกซื้อเป็นซองนะคะ ส่วน ผักชีหอมก็ซื้อเป็นถุงใหญ่นะคะสามร้อยกรัมคือสามขีด เอามาเฮ็ดค้าขายเอามาขายเขาก็ต้องซื้อหลายนะคะมันจะได้ถูกถ้าซื้อเป็นซองมันก็คือมันสีแพงอะนะความหมายซื้อปีกเนาะอันนี้เขาก็ซื้อยกโลมาเลยยกมาเลยนะคะ อ่านี่ นี่เนี่ย คะน้าเห็ดหอม กำลังกำลังออกนอนะคะ กำลังเห็ดหอมกำลังพอวอแผ่แว่นะจ๊ะ กำลังปรุงมันเนี่ยงามแห้งฝุ่นที่แม่ใส่มันจะใส่ขี้ไก่ด้วยจ้ะใส่ขี้ไก่อย่างเดียวเลย แล้วก็จะมีอาหารเสริมทางใบแน่นะจ๊ะว่าแม่นว่าให้แต่ปุ๋ยทางดินทางใบก็ให้แม่เพิ่นจะฉีดพ่นทุกๆอาทิตย์นะคะ อ่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งฉีดพ่นทางใบนะคะบำรุงทางใบนะคะแม่จะไม่ฉีดแม่จะไม่ให้สารอาหารทางใบตอนเช้านะคะแม่จะให้ตอนเย็นนะคะแม่จะฉีดไว้ตอนเย็นเลยนะคะอ่าเพราะว่าตอนเช้ามาก็คือ มันเพิ่นได้รับธาตุอาหารแล้วนะจ๊ะ นี่
จะแซ่บป่ะพี่น้องพักข่อยเนาะ นี่นะพัก สองอาทิตย์
ปลูกผักนี่พอน้ำพอน้ำพอฝุ่นนะจ๊ะพอฝุ่นพอปุ๋ยทางใบงามนะจ๊ะอ่าที่สำคัญที่สุดก็คือ ใจฮักใส่ใจ ผักงาม เพิ่นถามว่าอิหยังเกาะมีคนว่าเจ้าอั่นปลูกผักเจ้าใส่อิหยังยายไลตอบเลยเด้อจ้ามาม่าเบนนี่ใส่ใจนะคะใส่ใจใส่ใจคักนะคะจังใดแบบนี้นะคะทั้งใส่ใจทั้งขยันด้วยนะคะ
เบิ่งเบิ่ง
ขยันอดทนด้วย เฮ็ดเกษตรนี่บ่ขยันบ่อดทนบ่ได้เด้อจ้าบ่แม่นมาเห็นแล้วแล้วโอ้เจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าคือเฮ็ดได้เจ้าคือดูแท้โอ้ยอยากเฮ็ดได้นะคะทำได้ทุกคนค่ะขอให้ขยันแล้วก็อดทนนะคะได้แน่นอนนะจ๊ะแล้วก็ใส่ใจสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดนะคะผลลัพธ์มันออกมาดีเสมอเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะ มามา
หนึ่งร้อยบาท
โอเคค่ะหนึ่งร้อยบาทถุงละหนึ่งร้อยส่งแม่ค้าในตลาดนะคะ
หนึ่งร้อยแล้วนะคะ
อืม
หนึ่งร้อยแล้วนะคะ ก็จะเก็บอีก
นี่จ้ะ
จะขายหกกรัม หกกรัมห้าสิบบาท
อันนี้หกกรัมห้าสิบบาท ได้แล้ว จ้ะ โอเคค่ะทุกคน ทีมงานมาแล้ว จ้ะ โอเคค่ะทุกคนไปละจ้ามื้อนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะจ้าแล้วก็คอมเมนต์กันมานะคะเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้แม่เบนในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้เกษตรกรเฮานะคะ อันเป็นเกษตรกรเนี่ยก็คือกันกับชาวนานั่นแหละจ้า หน้าสู้ดินหลังสู้ฟ้าเหมือนกันนะคะกลมเงยๆเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆจับบักจกอย่างเดียวนะคะ คือเพื่อนว่านั่นล่ะ อยากจนซื้อหวยอยากรวยซื้อจอกนะจ้ะ เงินอยู่ในดินเต็มอยู่คือเพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ นี่แหละค่ะ เงินอยู่ในดินเต็มอยู่พุ่นนะเงินทั้งนั้นเด้อจ้ะเด้อถ้าดูเนาะถ้าขี้ขานนอนเว้นอยู่ทั้งเฮียนก็บ่มีเงินเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆนอนฝัน
ถ้าไปขายเป็นกำเนี่ยเด็ดซ้ำนี่ก็ได้สิบบาทเลยได้อพี่น้องนี่นี่ นี่ก็สิบบาทละ สิบบาทละถ้าแปลงนี้ได้หลายบาทจ้ะมันนี่แปลงนี้ย่างหน่อยๆถ้าขายเป็นกำก็สองร้อยบาท
อืมจ้ะ
มีสองร้อยบาทมีสามแปลง ก็หกร้อย
หกร้อยนะคะ
คิดเฉลี่ยเฉลี่ย
ได้หกร้อยนะคะ
แต่ก็ได้เยอะกว่านั้น
นี่
แต่ละมือได้จ้าเพราะเด็ดหลายมือได้นี่
อันนี้ ถ้าเขาเขาขายปลีกเองมันจะได้หลายเนาะแม่เนาะแต่ว่าเขาส่งก็เลยได้ประมาณนี้แหละ
จ้า
ค่ะ นี่นะคะ
ได้สองแล้วจ้ะ ยี่สิบแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะแม่ไล bye bye หน่อย bye bye เอฟ ซี หน่อย ฝากหน่อยสโลแกน
บ๊ายบายทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์อ่า เอฟ ซี สวีเดนสวีแลนด์อ่าเดนมาร์กนะคะทุกค
เดนมาร์ก นอร์เวย์
น <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย สู้ๆ